สวัสดีครับ วันนี้วันพุธกลางสัปดาห์นะฮะ 11 มกราคม ราคาทองคำเมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างโดดเด่นนะฮะ หลังจากที่ 2 วันที่ผ่านมามีการปรับฐานลงไปบ้าง แล้วก็ค่อนข้างทรงตัวมีสัญญาณขายเล็กๆเกิดขึ้น แต่ว่า ราคาก็ไม่หลุดลงไปต่ำกว่าแนวรับที่บริเวณ 1,600 นะครับ เมื่อวานนี้ก็ มีแรงขายกลับออกมาบ้าง ปรับฐานลงไป แต่ก็ไม่หลุด 1,610 นะครับ ในช่วงชั่วโมงการซื้อขายก่อนที่จะไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึง 1,615 1,620 แล้วก็ท้ายที่สุดในช่วงกลางค่ำกลางคืนก็ผ่าน 1,630 ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดตลาดเมื่อวานนี้สำหรับราคาทองคำ 1,632 เหรียญนะฮะ บวกขึ้นมาเกือบ21 เหรียญ ส่วนราคาโลหะเงินบวกขึ้นมาเกือบ 1 เหรียญนะครับ 29 เหรียญ 93 เซนต์ ในช่วงนี้ราคาทองคำกับราคาโลหะเงินเนี่ย ถ้าดูภาพเทคนิคเนี่ยก็ต้องเรียนว่าราคาทองคำเนี่ยดูสวยกว่าราคาโลหะเงินนะครับ แต่ราคาโลหะเงินก็ดีดตัวตามราคาทองคำขึ้นมาด้วย ภาพเทคนิคอย่างที่เรียนมาตลอดในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันเป็นแนวต้านทางเทคนิคสำหรับราคาทองคำซึ่งผมก็ มองว่าราคาแนวต้านตรงนี้เนี่ยอยู่ระหว่าง 1,625 จนถึง 1,630 ซึ่งก็ท้ายที่สุดแล้วเมื่อวานนี้ก็ผ่านขึ้นมานะครับ จริงๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 1625 1630 หลายๆหลายๆคนก็มองว่าอยู่ในกรอบตรงนี้ แต่ว่าพอผ่านขึ้นมาเนี่ยก็เป็นสัญญาณซื้อในทางเทคนิคที่ทำให้การเคลื่อนไหวเริ่มดูดีขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าท่านที่ Trade ตามกรอบเทคนิคเนี่ยก็คงต้องเรียนว่า ดูเรื่องของเครื่องมือทางเทคนิคตัวอื่นๆประกอบด้วยนะครับ ซึ่งก็ตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัว MACD ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ยก็ขยับใกล้ๆขึ้นมาถึงระดับที่เรียกว่า zero line ซึ่งเป็นนัยยะของเขานะครับ ตัว MACD เนี่ยจะเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับบวกกับระดับลบนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ย ราคาก็ขยับขึ้นมาใกล้ๆถึงเส้น zero line คือจะพลิกจากแดนลบกลับขึ้นมาในแดนบวกได้แล้ว ถ้าหากว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยกลับไปยืนในแดนบวกได้เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณว่าราคาทองเนี่ยจะฟื้นตัวขึ้นได้ต่อเนื่องมากขึ้น แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ขึ้นไปเหนือ zero line เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการฟื้นตัวเนี่ยก็ถ้าดูจาก indicator ประกอบกันด้วยเนี่ยก็คงต้องเรียนว่ายังมีความเสี่ยงอยู่บ้าง แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยตลาดคงกำลังรอติดตามประเด็นต่างๆในยุโรปนะฮะก็ทำให้ราคาเนี่ยอาจจะเคลื่อนไหวแกว่งตัวแคบลง แต่ว่าถ้าหากว่าไอ้ตัว MACD เนี่ยผ่านขึ้นไปเคลื่อนไหวในแดนบวกได้เนี่ยจะมีแรงซื้อกลับเข้ามามาก ซึ่งก็คงต้องอาศัยปัจจัยทางพื้นฐานประกอบด้วย ซึ่งที่เรียนไปเมื่อสักครู่ฮะว่าตอนนี้นะตลาดกำลังรอติดตามประเด็น โดยเฉพาะประเด็นในฝั่งยุโรปเป็นหลักเลยนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยมีข่าวดีออกมาจากทั้งในเอเชียแล้วก็จากในยุโรปนะครับ ประเด็นเรื่องของเอเชียเนี่ยก็เป็นเรื่องของการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางของจีนเนี่ยอาจจะมีการแจกของขวัญช่วงตรุษจีนช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยด้วยการ ลดอัตราการกันสำรองของสถาบันการเงิน ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยถ้าจำได้นะครับจีนเนี่ยขึ้นการกันสำรองมาโดยตลอด แต่ว่า <coughs> ช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับลดลง ตอนนี้เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจของจีนก็ออกมาไม่ค่อยดีนะครับ เรื่องของตัวเลขการส่งออกก็ ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่ออกมาแม้ว่าจะยังเป็นไปตามที่นักวิเคราะห์คาดแต่ก็ชะลอตัวลงนะครับ แล้วก็มีการประเมินว่าตัวเลข GDP ของจีนที่จะประกาศออกมาในช่วงสัปดาห์ 2 สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีสัญญาณชะลอตัว เพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาดก็เลยประเมินว่ามีความเป็นไปได้ที่ทางการจีนเนี่ยจะมีการปรับลด ระดับการกันสำรองลงเมื่อวานนี้สินทรัพย์เสี่ยงต่างๆ ตลาดหุ้นก็เลยฟื้นนะครับ ค่าเงินในเอเชียก็เลยดีดตัวกลับขึ้นไป ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงมีแรงซื้อกลับเข้ามา พอในช่วงค่ำเนี่ยก็มีรายงานจากฟิตหนึ่งในสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือก็มี Moody มีฟิตมี S&P เมื่อวานนี้เนี่ยฟิตเขาก็ออกมาให้ข่าวในลักษณะที่ว่า ฝรั่งเศส ซึ่งเป็นประเทศที่ถูกจับตามองว่าจะเป็นประเทศที่ถูกปรับลดเครดิตลงเนี่ยนะครับฟิตก็มองว่าฝรั่งเศสเนี่ยคงรอดในการที่จะถูกปรับลดเครดิตลง แต่ว่าสำหรับสเปนกับอิตาลีเนี่ยอันนี้เนี่ยคงยังมีความเสี่ยงอยู่ แต่ว่าสเปนกับอิตาลีเนี่ยตลาดประเมินไว้อยู่แล้วฮะว่าคงไม่รอด แต่ว่ากรณีของฝรั่งเศสเนี่ยยังต้องเรียกว่าคาบลูกคาบดอกอยู่ เพราะฉะนั้นพอเมื่อวานเนี่ยฟิตก็ออกมาให้ข่าวลักษณะนี้เนี่ยก็คงเป็นสัญญาณในเชิงบวกที่ทำให้ราคาสินทรัพย์เสี่ยงค่าเงินยูโรเริ่มดีดตัวกลับ แต่อันนี้ก็คงเป็นการตอบรับข่าวนะฮะ แต่ถ้าหากว่าจะดูจากสิ่งที่สถาบันจัดอันดับอีก 2 เจ้าใน S&P กับ Moody เขาเคยเตือนเนี่ยเขาก็มองว่าฝรั่งเศสเนี่ยก็ยังเสี่ยง แล้วก็เดือนนี้เนี่ยจะมีการประเมินกันว่าประเทศต่างๆในกลุ่มยุโรปเนี่ยจะมีประเทศไหนบ้างที่โดนที่จะต้องถูกปรับลดเครดิตลง ซึ่งฝรั่งเศสก็ยังเป็นอีกหนึ่งประเทศ ซึ่งทั้ง S&P ทั้ง Moody เนี่ยจับตามองอยู่ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยเจ้าหนึ่งยืนยันแล้วว่ารอดแต่อีก 2 เจ้าเนี่ยคงยังต้องรอติดตามนะซึ่งผมเชื่อว่าตลาดก็คงยังไม่ได้วางใจตรงนี้มากอาจจะต้องรอดูหลายๆประเด็นด้วยนะครับสัปดาห์นี้อย่างที่เรียนไปจะมีการประมูลพันธบัตรรัฐบาลของสเปนกับอิตาลีสเปนในวันพรุ่งนี้อิตาลีวันศุกร์นะครับของกรณีของสเปนกับอิตาลีเนี่ยถ้าหากว่าผลตอบแทนสูงอยู่สูงกว่า 7% เนี่ยตรงนี้ก็จะสะท้อนว่านักลงทุนยังไม่ได้มั่นอกมั่นใจแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ประเมินกันว่าน่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาในพันธบัตรรัฐบาลของทั้งอิตาลีและก็ของสเปนแต่แรงซื้อที่มีกลับเข้ามาเนี่ยจะเป็นแรงซื้อจากสถาบันการเงินนะฮะแต่ว่าถ้าจากประชาชนนักลงทุนทั่วไปเนี่ยยังต้องรอติดตามนะครับว่าเขาจะมีความต้องการซื้อกลับเข้ามาไหมเพราะที่ผ่านมาเนี่ยสถาบันการเงินเนี่ยไปกู้เงินจาก ECB ไปกู้เงินจากธนาคารกลางยุโรปมาเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเขากู้มาในดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำประมาณสักเปอร์เซ็นต์เดียวเนี่ยถ้าหากว่ามาซื้อพันธบัตรรัฐบาลของอิตาลีหรือของสเปนดอกเบี้ยนี่ว่ากันไปตั้ง 5% 6% 7% ขึ้นไปแล้วเนี่ยตรงนี้ก็มีกำไรพอสมควรเพราะงั้นสถาบันการเงินก็คงจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาซื้อแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอสถาบันการเงินซื้อแล้วก็จะได้ดอกเบี้ยที่ระดับ 5% 6% 7% ขึ้นไปเนี่ยคำถามก็จะวกกลับมาว่าแล้วอิตาลีแล้วสเปนเนี่ยจะใช้หนี้ไหวหรือเปล่าถ้าหากว่าใช้หนี้ไม่ได้มี การผิดนัดชำระหนี้เหมือนกับกรณีของกรีซเนี่ยจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าเขาผิดนัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันก็เป็นการ ใช้คำพูดทางเทคนิคมากกว่ามีการเลื่อนออกมาเรื่อยๆแต่จริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าเขาผิดนัดไปเรียบร้อยแล้วถ้าหากว่าสเปนกับอิตาลีเนี่ยเกิดการผิดนัดชำระหนี้เหมือนกับกรีซเนี่ยถามว่าผลกระทบจะเกิดขึ้นยังไงก็จะส่งผลมาถึงสถาบันการเงินแล้วท้ายที่สุดเนี่ยก็จะเกิดปัญหาประเด็นต่างๆลุกลามขึ้นมาอีกก็ทำให้ประเด็นปัญหาในยุโรปเนี่ยยังไม่นิ่งในกรณีของกรีซเองเนี่ย ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรมากนะครับที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยกันว่า ต้องมีการลดหนี้มีการ haircut หนี้ลงซึ่งก็ทั้ง IMF ทั้งเยอรมันมีการพูดคุยกันก็ปรากฏว่าเขาก็เตือนแล้วนะฮะว่ากรีซเนี่ยอาจจะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเรื่องของการลดหนี้เนี่ย 50% ลดไปแน่ๆส่วนอีก 50% เนี่ยที่จะต้องเอามาใช้คืนเนี่ยก็แบ่งเป็นการออกพันธบัตรกับใช้คืนเป็นเงินสดแต่ว่าเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่ากรีซก็ต้องจ่ายเท่าไหร่ถ้าบอกว่าให้จ่ายสัก 5% เนี่ยถามว่ากรีซเขาจ่ายไหวไหมซึ่ง IMF เขาก็ประเมินแล้วว่า 5% 6% ในกรีซจ่ายไม่ไหวแน่ๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกรณีของกรีซเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นที่ยังต้องติดตามนะครับช่วงกลางเดือนเนี่ยจะมีการประชุมกันระหว่างกรีซ IMF EU แล้ว ECB ซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยก็คงจะเป็นประเด็นซึ่งตลาดรอติดตามเพราะงั้นอย่างที่เรียนไปแล้วว่าตอนนี้เนี่ยประเด็นเรื่องของยุโรปเนี่ยยังไม่นิ่งยังไม่ได้บอกว่าประเด็นปัญหาต่างๆจะจบลงนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้เป็นการตอบรับข่าวในช่วงสั้นๆเท่านั้นเพราะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าหากว่ามีกรณีมีข่าวออกมาในด้านลบเนี่ยผมเชื่อว่าค่าเงินยูโรก็จะกลับอ่อนค่าลงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเป็นตัวที่ทำให้ราคาทองกลับปรับฐานนะครับแต่ว่าช่วงเมื่อวานนี้เนี่ยค่าเงินยูโรเนี่ยแข็งค่าตอบรับมุมมองของฟิตแข็งค่าขึ้นตอบรับการเก็งกำไรสินทรัพย์เสี่ยงก็เลยทำให้ราคาทองคำเมื่อวานนี้ดีดตัวกลับขึ้นไปได้นะครับสวนทางกับค่าเงินดอลลาร์การเคลื่อนไหวในวันนี้เนี่ยก็ ผมมองว่าราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาพอสมควรนะฮะแต่ถามว่าจะไปต่อไหมเทคนิคอย่างที่เรียนไปแล้วมีโอกาสไปต่อค่อนข้างสูงถ้าหากว่าตัว MACD พลิกกลับขึ้นมาในแดนบวกด้วยแล้วเนี่ยราคาคงไป 1550 15 1650 1655 ตรงนั้นเนี่ยน่าจะไปถึงได้ถ้าจำได้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมเรียนว่าถ้าผ่าน เส้นค่าเฉลี่ย200วันเนี่ย 1,620 1,630 เนี่ยผมคิดว่าทะลุไปถึง 1,660 1,670 น่าจะเป็นไปได้เพียงแต่ว่าประเด็นพื้นฐานเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้ตลาดคงยังรอติดตามประเด็นเรื่องของการประมูลพันธบัตรรัฐบาลที่เรียนไปเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่ราคาจะดีดตัวขึ้นไปแรงๆเนี่ยถ้าไม่มีประเด็นข่าวเข้ามาสนับสนุนผมเชื่อว่าคงยังไม่ไปไหนอาจจะมีแรงขายอาจจะมีการปรับฐานสลับออกมาบ้างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าท่านที่เลือกเก็งกำไรฝั่งซื้อในตัวทองคำล่วงหน้านะครับก็เรียนว่าขึ้นมาถึงแนวต้านแล้วก็ปิดสถานะสักหน่อยลดความเสี่ยงลงนะครับแล้วก็รอให้ราคาปรับฐานลงไปค่อยเข้าไปเก็งกำไรฝั่งซื้อกันใหม่แนวรับสำหรับเปิดสถานะเก็งกำไรรอบใหม่นะครับ1620 1625 stop loss 1610 ส่วนโลหะเงินนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยืนเหนือแนวรับมาได้ตลอดเลยนะครับไม่หลุดที่28เหรียญ70 28เหรียญ80ราคาก็ดีดตัวกลับขึ้นมาเพราะนั้นโลหะเงินเหมือนกันนะครับขึ้นมาค่อนข้างแรงตอนนี้เนี่ยขึ้นมาใกล้ๆ30เหรียญซึ่งก็ใกล้ๆแนวต้านแล้วนะครับผมก็คงต้องเรียนว่าบริเวณนี้เนี่ยอาจจะทยอยปิดสถานะลดความเสี่ยงลงหน่อยสำหรับการเก็งกำไรฝั่งซื้อแล้วก็รอให้ราคาปรับฐานลงไปที่ ประมาณ 29 เหรียญ50 29 เหรียญ70เนี่ยตรงนั้นก็ค่อยเข้าไปเปิดสถานะซื้อเก็งกำไรกันใหม่มี stop loss อยู่ที่ประมาณสัก 29 เหรียญนะฮะถ้าหลุดลงไปต่ำกว่า 29 เหรียญก็คงจะมีแรงขายทำกำไรกลับออกมาพอสมควรเพียงแต่ว่าช่วงนี้ผมมองว่าทั้งทองคำและโลหะเงินอาจจะแกว่งตัวเคลื่อนไหวออกด้านข้างมากกว่าแล้วก็ถ้ามีการปรับฐานลงอย่างน่าซื้อนะครับมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ